ดิน หรือสิ่งที่มีอยู่ในดินบนดินใต้ดิน แรงงานก็คือเหมือนพวกเรา ทุนก็คือเงินที่เรามีอยู่ ว่าจะใช้ ปล่อยกู้เพื่อให้นักลงทุนไปลงทุนอย่างไร แล้วก็ ผู้ประกอบการคือผู้ที่เอาปัจจัยทั้ง3อย่างหรือมากกว่านั้นมาบริหารจัดการให้เกิดดอกออกผลขึ้นมา โอเค คำถาม คอยดูนะเสียงใครจะดัง ตอบพร้อมๆกันนะ ที่ดิน ผลตอบแทนนะคะ ผลตอบแทนของปัจจัยการผลิต นะคะ ถ้าเรามีที่ดินเนี่ย ผลตอบแทนของที่ดิน คืออะไรคะ
ค่าเช่า
โอ้ ข้างหลังเสียงดังกว่าไหมคะ เลยคะ ผลตอบแทนของเจ้าของที่ดินคือค่าเช่า โอ้ย เสียงดังนะคะข้างหลัง มีคนผ้าพันคอสีชมพูเข้มนะคะ เสียงดังกว่าเขาเลย เป็นตัวแทนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ได้ได้ จะเป็นตัวแทนนะ ค่าเช่า ต่อไปแรงงานอย่างพวกเราผลตอบแทนเป็นอะไรคะ
เงินเดือน รายได้
โอเคค่ะ ค่าจ้างหรือเงินเดือนเนาะ แล้วแต่เราจะไปทำงานที่ไหน ถ้าทำงาน เนี่ย อะไรนะ รับราชการเราเรียกว่าเงินเดือนเนาะ ถ้าไปตามบริษัทอาจจะเรียกว่าค่าจ้างหรือเงินเดือนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเป็นรายวันเรียกว่าค่าจ้างเนาะ ถ้าเป็นรายเดือนเรียกว่าเงินเดือนเนาะ โอเคนะ แรงงานผลตอบแทนคือค่าจ้างนะคะ ทุน เงินทุน
กำไร
ถ้าเรามีเงินไปปล่อยกู้ผลตอบแทนคือ
กำไร
ดอกเบี้ย <laughs> ดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ย อ้าว เราเป็นผู้ประกอบการเองเลย ผลตอบแทนคือ โอ้โห ชื่นใจมากเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอเคนะ นี่คือปัจจัยการผลิต4ชนิดนะคะ ที่สำคัญนะ มีผลตอบแทนจับคู่กันเนาะ ใน wording จะมีเรื่องของการใช้ปัจจัยการผลิตที่มีอยู่อย่างจำกัด นี่คือความหมายใช่ไหมคะ การใช้ปัจจัยการผลิตตะกี้เรารู้แล้วว่าปัจจัยที่สำคัญมี4ประเภท 4 ชนิดนะคะ จากนั้นนะคะ เอาปัจจัยนั้นมาเป็นอะไรคะ ผลิตสินค้าและบริการ ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ที่มีไม่จำกัดก็คือมนุษย์มีความขาดแคลนนะคะ ความขาดแคลนก็อธิบายไปแล้ว ในแง่พุทธศาสนาก็คือความไม่รู้จักพอ ทำยังไงถึงจะรู้จักพอคะ
เราต้องรู้จักพอ
เอาไปบวชซะเนาะ ไปบวช ผู้หญิงก็บวชชี ผู้ชายก็บวชพระไปนะคะ ถือว่ารู้จักพอ สินค้าหรือบริการ นะคะในที่นี้ก็คือการผลิตสินค้าหรือบริการสินค้าคือสิ่งที่จับต้องได้เนาะมีตัวตนนะคะเด็กปวช บริการนี้ก็คือ จับต้องไม่ได้เดี๋ยวเราเป็นพวกเดียวกันนะเราจบปวชเหมือนกันเนาะ เราหัวอกเดียวกันนะอาจารย์ก็จบปวชมาเหมือนกัน จบปวชที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาใครเป็นรุ่นน้องบ้าง โอ้โห
เฮ้ย
จ
<laughs> ทำไมเยอะเช่นนี้น้องเยอะมากเดี๋ยวรับน้อง
มาเยอะจังวะ
ปช อันนี้จะผู้หญิงไม่ใช่
อ๋อเหรอ
เฮ้ยทำไมเยอะจังวะ
ตอนนี้อาจารย์ที่สอน
แม่งอาชีวะเยอะมากอ่ะ
อาจารย์เก่าที่สอนอยู่ก็คืออาจารย์โค้กอ่ะ
เหมือนเพื่อนกันเลยนะมาทั้งห้องอ่ะ
แต่อาจารย์เรียนบัญชีอาจารย์
เหมือนติดทั้งห้องอ่ะ
โค้กรู้จักไหม ไม่รู้จักอาจารย์โค้กชื่อจริงชื่อนัชชาหรือไม่แน่ใจ
นัชชาบริการ
อายุน่าจะใกล้60แล้วนะ ผมสั้นๆซอยๆอ่ะ ไม่ได้สอนใช่ไหม โอเค กำลังหารุ่นน้องอาชีวะอยู่นะคะ แต่ทุกคนเป็นรุ่นน้องทั้งหมดเพราะจบอาชีวะเช่นกันเนาะ
ธนิกา
จบเมื่อปีไหนรู้ไหม <laughs>
32
ขนาดนั้นเลยเหรอ 2520
โอ้
26 เกิดยัง
30
อาจารย์ที่เคยสอนอยู่ก็มีอาจารย์เลิศรัตน์ที่ตอนนี้เป็นที่ปรึกษากำลังจะเกษียณปีหน้านี่เคยสอนที่อาชีวะที่โคราชนะคะ ยังไม่เกิดเนาะตกลงว่าเนาะ น่าอันนี้น่าจะรุ่นพวกแม่หรือป้าประมาณนั้นนะพวกเราเนาะ <laughs> ยายรุ่นยาย
แม่แล้วครับ
<laughs> รุ่นยายเนาะ เอา พี่รหัสรุ่นยายอุ้ยยายรหัสใช่ไหม ทวดรหัสเลยนะ
ช่วยผมช่วย
โอ้ย
สินค้าบริการนะคะถ้าเป็นบริการก็คือไม่มีตัวตนเนาะคือสินค้าไม่มีตัวตน
ไม่เว้น
แยกออกเป็นเศรษฐทรัพย์หรือทรัพย์ทาง
ประจำ
คือห่างไม่ได้จริงๆอ่ะ
เศรษฐกิจเนาะ เศรษฐทรัพย์หรือเรียกว่า economic goods ก็คือสินค้าทางเศรษฐกิจ นะคะสินค้าทางเศรษฐกิจแบ่งออกเป็นสินค้าที่เอกชนดำเนินการผลิตขึ้นมา คำว่าเป็นสินค้าทางเศรษฐกิจนี้ก็ต้องเอาวัตถุดิบเอาสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะมาแปรสภาพหรือแปรรูปนะคะให้มันเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเกิดขึ้นนะคะเราเรียกว่าถ้าเอกชนดำเนินการก็คือเป็น private goods หรือสินค้าเอกชน ถ้ารัฐบาลดำเนินการก็เป็นสินค้าสาธารณะเช่นค่าน้ำค่าไฟขายให้กับพวกเรานะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าไร้ราคาหรือสินค้าให้เปล่า วันนี้หายใจเป็นไงคะ วันนี้ไม่คิดค่าหายใจนะคะ อย่าขี้เกียจหายใจนะลูก วันนี้ไม่คิดค่าหายใจเลยหายใจฟรีค่ะวันนี้เพราะฉะนั้นอากาศพวกนี้เป็น free good หรือสินค้าให้เปล่าหรือไร้ราคาไม่มีราคามันมีจำนวนมากจนมันไม่มีราคาไม่มีการซื้อขายกันแต่ตราบใดที่เข้าไปไงคะเข้าโรงพยาบาลออกซิเจนไม่พอไปไงคะ เอาอากาศไปแปรรูปเป็นออกซิเจนใส่ถัง นะคะให้เราสูดเข้าไปเพื่อไป นะคะฟอกเลือดหรืออะไรก็ตามอันนั้นจะกลายเป็น economic goods หรือสินค้า ที่มีราคาซื้อขายกัน น้ำในแม่น้ำลำคลองเป็นไงลูก อาบได้ไหม เล่นได้นะคะมีปลานะคะสปาให้ด้วยนะคะปลาที่นี่เยอะมากเพราะว่าปล่อยแล้วเป็นไงคะห้ามจับยกเว้นคนงานก่อสร้างไปแอบขโมยจับกลางคืน นะเยอะมากเพราะว่าจัดงานบุญทีไรเป็นไงคะมีการปล่อยปลารอบๆตึก นะคะถ้าใครอาบน้ำลำคลองตรงนี้ก็ไม่เสียตังค์ เตือนว่า เวลาใครจะบนนะโอ้สาธุเวลาเรียน ขอให้ได้เกรด วิชาเศรษฐศาสตร์ A นะเดี๋ยวจะไปว่ายน้ำนะคะแก้บน นะคะบนว่ายน้ำไว้เที่ยงคืนหลังวันลอยกระทงเป็นไงคะ อันนี้อย่าบนนะคะเพราะว่ามีคนจองสระไว้หมดแล้วเรียบร้อย สระข้างหน้าจองไว้เรียบร้อย รุ่นนี้ปวสไม่ทันหรอกเนาะ บนไว้วันลอยกระทงตอนเที่ยงคืนนะคะไปว่ายน้ำ แล้วก็กินน้ำนิสัยไม่ดีไป นะคะกินน้ำนิสัยไม่ดีไปแล้วก็ว่ายน้ำด้วยกางเกงยีน นะคะก็เลยไปเฝ้าสระอยู่ก้นสระไป นะคะเพราะฉะนั้นเวลาบนอะไรก็ตามนะคะให้บนว่าถ้าผู้ชายให้บนว่าจะนั่งสมาธิตลอดทั้งคืนจะบวชตลอดทั้งคืนจะใส่บาตรนะคะตลอดปีตลอดเดือนว่าไปผู้หญิงก็จะบวชชีพราหมณ์อะไรก็ว่าไปจะรักษาศีล5ศีล8ก็ว่าไป
หลับเลยแหละ
ก็ฟังไม่รู้
นะคะจะไปบนแบบแก้ผ้าลำวง
กินน้ำไม่ดีเข้าไปคือกินเหล้ามา
รอบย่าโมอย่าง
รู้แล้วแล้วก็จม
แล้วลงไปว่าย
นี้ลำบากมากนะคะ
น้ำตาย
น้ำเออเฝ้าสระ
หรือต้มไข่ประมาณ100 แผงเงี้ยโอ้กิน
จมน้ำตาย
ตอนไหน
ไข่ทั้งวันไม่ไหวนะ
นี่ สงกรานต์
มีไหมเพื่อน
เรายังไม่มาเรายัง
ลอยกระทง
บนต้มไข่อะไข่ต้มอะ
มาไม่ทัน ลอยกระทง
ที่เราลอยเนี่ย
แจกเพื่อนบ้านเบื่อไข่ไปหลายอาทิตย์เลยนะคะ
เออเรายังมาไม่ทัน รุ่นไหนไม่รู้
อันนี้คือสินค้าเอาตายแล้วไปเล่น
จมแล้ว
หลายรุ่นละ
แก้บนไป
ตายอยู่สระสระข้างหน้า
เวลาศึกษาเศรษฐศาสตร์นะคะก็จะมี2ส่วนด้วยกันนะคะอันหนึ่งก็คือจุลภาคอีกอันหนึ่งก็คือมหภาคนะคะการศึกษาจุลภาคก็คือศึกษากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เป็นส่วนย่อยนะคะ
คิดได้ไงว่าใส่เกงยีนว่ายน้
หรืออาจจะมองในแง่ของการศึกษาข้อมูลเป็นจังหวัดเป็นอำเภอเป็นภูมิภาคภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นจุลภาคแต่ถ้า
ำเหี้ยตะคริวแดก
คิดว่าเท่มั้ง
ศึกษานะคะทั้งระบบเศรษฐกิจเช่นกับเรื่องของรายได้ประชาชาติการออมการลงทุนนะคะของประเทศทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าการศึกษาทางในส่วนของเศรษฐศาสตร์มหภาคซึ่งเป็นการศึกษากิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยส่วนรวมคำว่ากิจกรรมเนี่ยก็คือการผลิตการจ้างงานการลงทุนการออมนะคะการผลิตการบริโภคพฤติกรรมของการบริโภคนะคะของคนในจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ภาคนั้นภาคนี้นะคะอันนี้ก็ ดูหลักใหญ่ๆเลยว่าถ้าเราศึกษาทั้งระบบเศรษฐกิจเราเรียกว่าเรากำลังศึกษาในกิจกรรมทางเศรษฐกิจส่วนรวมนะคะส่วนรวมของประเทศเนี่ยเราเรียกว่าเศรษฐศาสตร์มหภาคแต่ถ้าเราศึกษาเป็นจุดๆเป็นส่วนๆเป็นธุรกิจเป็นนะคะ ที่ไม่เป็นภาพรวมของประเทศเนี่ยเราเรียกว่าการศึกษานั้นเป็นเศรษฐศาสตร์จุลภาค เวลาจะศึกษาเราศึกษาไปควบคู่กันไปทั้งจุลและมหภาค เพราะกว่าที่มันจะประกอบเป็นมหภาคได้ดี มันต้องมีส่วนย่อยหรือจุลภาคดีก่อน ถึงจะทำให้มหภาคดีไปด้วยนะคะ อันนี้พอมองเห็นภาพนะคะ
อะไร
ย่อๆก่อนก็ได้นะลูกนะ เดี๋ยวตำรามาเราก็ค่อยดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เป็นไรเอ่ย
ไม่ทราบว่าปีหนึ่งได้ไปเยี่ยมชมที่ห้องสมุดหรือยังคะ
จานอย่าบัง ไปนะครับ
ถ้าอาจารย์ไม่นำไปก็แจ้งอาจารย์ที่ปรึกษานะคะว่าหนูอยากไปห้องสมุด เยี่ยมชมห้องสมุดค่ะ เขาจะมีตารางเวลามานะคะ แล้วก็จะให้เราไปเขาจะนำเยี่ยมชมทุกชั้น ถ้าไปเป็นหมู่คณะนะคะ แต่ถ้าไปเองก็ต้องศึกษาสอบถามด้วยตนเองนะคะ อยากดูหนังฟังเพลงที่นั่นมีหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่นั่งปีสองเคยไปสักครั้งมั้งยังลูก โอ้เหรอ ไปมั่งนะลูกนะเขาจัดใหม่น่านั่งมากเลย
ตรงนั้นถิ่นพวกผมครับ ถิ่นพวกผมครับเนี่ย
เนาะ มีเก้าอี้สีสันสวยงามนั่ง นอนก็ได้นั่งก็ได้ จะดูหนังส่วนตัวก็ได้นะคะ จะฟังเพลงดูหนังเป็นห้อง mini theater ก็มีนะคะ ไปเยี่ยมบ้างนะ เขาปรับปรุงใหม่แล้วนะคะ ถ้าตำราที่ให้ไม่เพียงพอนะคะ อยากศึกษามากกว่านั้นนะคะ ในห้องสมุดก็มีหรือ search ในเน็ตแล้วก็อ่านได้นะคะ
เดินเดินโอ้ ไม่ใช่ของยาว ผมอ้วนมา
คอทอ ไม่ ถ้าคอทอนี้แทบจะเขียนหนังสือไม่ค่อยเป็นนะครูว่า เนาะ ก๊อปวางก๊อปวางส่งงานเลยอะไรเงี้ย
ดูทำหน้า <laughs> พอได้แกล้งเพื่อนอยู่
ก็เลยงานสองชิ้นก็เลยให้เขียนด้วยลายมือนะคะ จะดูว่าใช้ภาษาคนรู้เรื่องไหม
ทดสอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เวลาสอนนักศึกษาคือครูเนี่ยผูกมัดกับนักศึกษาคอมพิวเตอร์มาทุกสมัยเลยนะคะ
ไอ้โก้มทำไมไกลจังบอก
ก็จะให้ครูสอนวิชาเศรษฐศาสตร์คอมพิวเตอร์ตลอดมาเลยนะคะ ปกติจะสอนป.ตรีบ้าง เทอมนี้โชคดีได้สอนปวส.ด้วยนะคะ ปกติเจอแต่ป.ตรี ก็เลย บางทีเจอสมทบบ้าง นะคะ
เกลียดเลยโกะ
ก็เลยมีความคุ้นเคยว่า
ไม่เปื้อน
คอมพิวเตอร์นี้
ไม่มีรอยเลย
เวลาสื่อสารด้วยภาษา
เต็มหลังเลย
อย่าไปเชื่อ
เขียนเนี่ยไม่ค่อยจะได้เรื่องเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าพวกนี้เป็นไงลูก ไม่ค่อยคุยกันนะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ นั่งอยู่ด้วยกันก็ไม่พูดกัน ไลน์หากันอยู่อย่างนั้นนะคะ
ข่อยอุ้มเข้มดีว่ะข่อยอุ้มเข้มกว่าเยอะ
โอ้ยพ
สอง
อยึดเครื่องโทรศัพท์มานะคะ เหมือนจะลงแดงแบบว่ามันพูดไม่เป็นมันต้อง
พอแล้วฟังฟังเดี๋ยวรู้
อุ้มขีดมัน
ไลน์ต้องอะไรตลอดเวลา
พอแล้ว
ระวังนะลูกนะ เวลายิ่งพวกเราเรียนเรื่องนี้นะคะ ต้องใช้ให้เป็นเวลา เพราะถ้าเราติดมันแล้วเนี่ยนะคะ มันจะทำให้สุขภาพเราเสีย สายตาเราเสียหมดเลย ตอนนี้เราแข็งแรงอยู่ไม่เป็นไรนะคะ
อาจารย์เริ่มนอกเรื่อง
พอแก่ตัวมาเนี่ยมันจะลำบาก เพราะนั้นแบ่งเวลาให้เป็นนะ ไอทีใช้ให้มันอะไรล่ะ ใช้ให้เป็นเวลาแล้วก็เหมาะกับ งาน